สวัสดีค่ะ ครูนกเล็กค่ะ
สวัสดีค่ะน้องใจค่ะ
ค่ะ วันนี้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจนะคะ ก็มีของเล่น
เราถูกใจเป็นนี่ค่ะ
เป็นอะไรคะ
เป็น
เป็นหนี้เป็นอะไรลูก เป็นหนี้ใคร ยืมตังค์ใครมาเป็นหนี้
หนอน
ฮะ
เป็นโดเรมอน
ไม่ใช่โดราเอมอนลูก แหมจะบอกเขายังบอกไม่ถูก ปิกาจู
เป็นกระจูค่ะ
ฮะ
เป็นกระจูค่ะ
ปิกาจู ปิกาจู
เป็นกระจูค่ะ
ปิกาจู
ปิกาจูค่ะ
ถูกต้องค่ะ ค่ะ วันนี้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจนะคะ ก็มีของเล่นค่ะ จากร้าน 20 บาทนะคะความจริง
ของเล่นนี่ของเล่นนี่
ค่ะ ความจริงแล้วของเล่นนะคะ ไม่จำเป็นต้องแพงเลยนะคะ สามารถเล่นสนุกได้นะคะ อันนี้ก็ซื้อมาจากร้าน 20 บาทเองนะคะ เป็น
ระบายตรงไหนแขน
ทำงานศิลปะนะคะ นะ แล้วก็มีทรายส
สี
มาให้นะคะ
สายากาลิคัส
Color Sand นะคะ มาถูกใจพร้อมจะทำยังลูก
ครบแล้วค่ะ
พร้อมแล้วใช่ไหมคะ
เดี๋ยวใจจะเอาตรงนี้ก่อนเลยค่ะนี่
มันเขาจะเป็นสติกเกอร์นะคะ เราจะโรยตรงไหนแล้วก็ลอกสติกเกอร์ตรงส่วนนั้นออกก่อน มันจะได้ไม่เลอะเทอะ เอาตรงไหนลูก จะทำคลิปหางปลาก่อนใช่ไหม เดี๋ยวไม่ใช่ เดี๋ยวแม่ลอกออกให้ลูก ตายแล้ว ค่อยๆลอกนะคะ เมื่อกี้ลอกกระดาษออกเลย นี่ อ่ะ เดี๋ยวนะ ทีละส่วน เอาสีอะไรก่อนลูก มาแม่ตัดก่อน
เอาสีแดงก่อน
เทลงไปสิลูก โรยลงไปสีแดง โรยไปให้ติดกับ เทสูงๆหน่อยลูก ค่อยๆเท ค่อยๆเท เขี่ยมันหน่อยลูก เขี่ย เท แล้วก็เอาไม้จิ้มฟันเนี่ยเขี่ย เขี่ยให้ทราย มันเข้ามา พอก่อนลูก พอก่อน เขี่ยให้ทรายมาติด เขี่ยให้ทรายมาติดกับ สติกเกอร์กาวตรงนี้นะคะ ตรงนี้อีกใช่ไหม คลิปต่อไป
ต่อไปก็เป็นสี
นี่นะคะ ลอกออกมา อึ๊บ เอาสีอะไรลูก
เอาสี
สีแดงเหมือนเดิมไหม
นี้ขาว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 เนี่ยขอตรงนี้ขอตรงนี้ขอตรงนี้
เอาเขี่ย นี่ เอาไม้จิ้มฟันเนี่ยเขี่ยลูก เขี่ยทรายให้มันลงเนี่ย เขี่ยมาให้มันโดนตรงกาวเนี่ย เขี่ยมาให้โดนตรงกาวตรงนี้ พอ เอาไม้จิ้มฟันเขี่ยไปถ้างั้นน่ะ เอาไม้จิ้มฟันเขี่ย เขี่ยให้มันมาอยู่ตรงกาวเนี่ย นั่นแหละ เอาโอเค นั่นแหละ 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 นั่นแหละลูก โอเค เสร็จแล้วปลาของถูกใจนะคะหนึ่งตัว
สวยไหมสวยไหมคะ สวยไหมคะ
สวยไหมนี่ค่ะผลงานปลาของน้องถูกใจนะคะถูกใจ
ดีค่ะ
วันนี้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดติดตามครูนกเล็กกับน้องถูกใจนะคะ
บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวน้องใจจะขอทำลูกเต่าก่อนนะคะ
บ๊ายบายค่ะ นี่รูปเต่าอยู่นี่ค่ะลูก <laughs>